อันนี้เป็นอัลบั้มของซึงยอนนะทุกคน วันนี้เราไปจ่ายภาษีมาเนาะ อันนี้ก็คือแบบ กล่องใหญ่มากทุกคน ข้างในมันก็จะเป็นแบบ ลังแยกอีก2ลัง อัลบั้มซึงยอนก็จะมี2เวอร์เนาะนะคะ ทุกคนก็ ออกมาจากลังนู้นเนาะ ก็จะเป็น2ลังนี้นะ อันนี้คือเราก็ไปแกะจากกรมศุลมาแล้วล่ะ ของมันก็ครบแหละ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์สีขาว นะคะทุกคน ขนาดกำลังดีเลย ไม่ใหญ่มาก แล้วก็แข็งแรงด้วย อันนี้ก็จะเป็นเวอร์สีขาวเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวโดนของ อันนี้ก็จะเป็น สีดำ เราก็จะมีการ์ดพิเศษมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวก็มาดูกัน เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาแกะ10บั้มนะคะ มาดูว่าการ์ดอะไรเป็นยังไงเนาะ ก็คือของครบเรียบร้อยนะคะทุกคน ไปจ้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะอัลบั้มกันนะคะ เริ่มจากการที่เราจะเอาอัลบั้มพวกนี้ขึ้นไปอยู่บนน้องโซฟาของเราให้ได้ทั้งหมดก่อนนะคะ เราก็ ย้ายน้องมาทีละนิด ทีละนิดทีละหน่อยครับ
นี่นะตอนนี้นะเราก็เอาของลงกระทะไปแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มตึงๆแล้วนะ ใช่ไหม
ทุกคนเราก็จะมาแกะทั้งหมด12 อัลบั้มก่อนนะคะ 3 เดี๋ยวมาแกะ3อัลบั้มนี้ก่อนนะคะ โอ้ นี่นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นสีขาวเนาะ ทุกคนเดี๋ยวมาดู photobook ก่อนละกันเนาะ ผมยาวนะจ๊ะ เป็นหนุ่มผมยาว คือแบบรูปในเนี้ยเยอะมากแล้วเวอร์ชันนี้แบบออกสีน้ำตาลนะทุกคนสวย ยังไงถ้าอยากได้ดูครบๆไปอุดหนุนน้องซึงยอนกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น photobook เนาะในเวอร์สีขาวนะคะ เดี๋ยวก็ นี่ ทุกคนตะเกียเราก็แอบเห็นแล้วนิดหน่อยแหละ แต่ก็คือ no งอ ของเยอะมาก เป็นใบนี้นะคะ ใบแรกเลย อันนี้เป็น photobook เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ bookmark ปะน่ารักอะ่ะ มี2อันนะ bookmark ใน1อัลบั้ม ทุกคน มันเหมือนมีอะไรอะ อ๋อ เรานึกว่า <laughs> การ์ด เรานึกว่าได้การ์ดซ้ำ2ใบเปล่า ตัวเนี้ยเขาเป็นแบบตัวแบบ ให้ฉีก message card ออกอะ ฉีกพึบอย่างเงี้ยทุกคนเจ๋งมาก น่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด น่าจะเป็นการ์ดแค่สำหรับรอบ pre-order เท่านั้นนะคะ ดูดี แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะโปสการ์ด3ใบ อ๋อ โปสเตอร์อยู่ในนี้แหละ ถึงว่าล่ะ เป็นโปสพับแบบเล็กๆหน่อยเนาะ ดีแล้วแหละ เพราะว่าอัลบั้มนี้ไม่มีโปสพับ ไม่มีโปสใหญ่นะทุกคน แล้วก็เป็น สติกเกอร์เวอร์สีขาวค่ะ แล้วก็จะเป็นซีดีเนาะสีขาว เราชอบรูปแบบบั้มนะ เพราะว่าแข็งแรงมากรอบเนี้ย ก็เป็นแบบเหล็ก โป๊ะๆอย่างงี้ ก็คือใน1อัลบั้มเนาะทุกคนสำหรับรอบ pre-order นะ ก็คือจะมีการ์ดทั้งหมด3ใบ bookmark 2แล้วก็ photocard 3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเวอร์สีดำกันต่อเลยนะคะ ต่อไปจะมาดูเวอร์ชั่น สีดำกันนะทุกคน รีวิวกันนะคะ จะเป็นสีดำ ขออนุญาต ปิดไว้ก่อน ขออนุญาตโชว์ photobook ก่อนนะคะ เป็น book เวอร์เนาะ โอ้ my god คิ้วหายไปไหนครับลูกชาย ว้า อันนี้เป็นการ message นะคะที่ได้นะคะ การ message ก็คือจะดึงชุดตรงนี้ออกไปเลยนะคะ เฮ้ย ทำไมได้การ message 2ใบอะ ยังไงอะ อัลบั้มนี้ได้การ message 2ใบ แล้วการ์ด อุ้ย อันนั้นเหมือน อ๋อ คนละเวอร์กัน เขาจะเป็นแบบขาวดำ แล้วก็มีการ์ด อันนี้เป็นการ์ดธรรมดา photocard แล้วก็เป็น bookmark นะคะ อันนี้เป็น photocard เนาะ โปสเตอร์ โปสพับ โปสพับเป็นรูปนี้ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ แล้วก็เป็นแผ่นซีดีนะคะ ทุกคน บัมนี้ก็คือได้การ์ด เขาเรียกอะไร message card ตรงเนี้ย มา2ใบ ได้มา2ใบ คืออัลบั้มได้การ์ดคุ้มมาก ทุกคน คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวยังไงก็ ไปแกะเพิ่มอีกเวอร์ละ5บั้มละกันนะคะ แล้วก็อาจจะรวดเร็วนิดนึงเนาะ ก็คืออาจจะไม่ได้ส่อง photobook ให้ดูแหละ ก็คือเดี๋ยวจะเป็นการแบบว่าได้การ์ดอะไรยังไง แล้วก็มาลุ้นโพลารอยด์กันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้โพลารอยด์หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะบั้มสีขาวก่อนนะคะ ทั้งหมด5บั้มตรงนี้เนาะทุกคน คือแบบเราก็จะมีขายแยกแบบไม่แกะด้วยนั่นแหละ แต่ก็คือแบบขอลุ้นแบบแกะลุ้นโพลารอยด์ นิดนึงเนาะ โอเคไปเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกคน เขาดาวกัน photobook เราโชว์ไปแล้วเนาะทุกคน เป็นใบนี้ค่ะ แล้วก็เป็น message card ใบนี้นะคะ แล้วก็เป็น การ์ดของสำหรับ pre-order ใบนี้ค่ะ bookmark เป็น2ใบนี้นะคะ มันเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ bookmark เหมือนกันเลยเหรอ ไม่แน่ใจเนาะ ต้องไปดูบั้มอื่นด้วย แล้วก็ photocard photocard มีอารมณ์น่าจะคล้ายๆกันนะ น่าจะเหมือนกันทุกบั้มหรือเปล่า อุ้ยเหมือนการ์ดซ้ำเลยอะ เอ้ย ซ้ำปะวะ ดูไม่ค่อยเป็น อันนี้น่าจะการ์ดซ้ำเหมือนเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ซ้ำจ้า อันนี้เป็นบัมเป็นการ์ดใหม่ Bookmark น่าจะเป็นแค่2อันนี้เลย เรามาดูอันนี้กันดีกว่า ใช่ อันนี้ก็คือได้อัลบั้มละ3ใบ ไอ้สีดำเมื่อกี้เราได้ message card มาสองใบฟลุกนะคะ เราก็กรีดกายหาโพลารอยด์ ซ้ำหรือเปล่า ซ้ำหรือเปล่า อันนี้สีดำ สีดำอันเก่าเราจะได้เป็นตัว message card ตัวนี้ สีดำอันแรกคือเราได้มา2ใบเนาะ ไม่ซ้ำว่ะทุกคน เลิศ เจ๋งเป้ง แล้วก็เป็น เฮ้ย อันนี้ก็มีคนละแบบอีกเหรอ คนละแบบอะ ไม่รู้ว่ามีกี่แบบอะ จำไม่ได้แล้วอะ การ์ดเยอะมาก แล้วก็เป็นใบนี้ อันนี้น่ารักอะ ได้ message card ใบนี้ แล้วก็ได้การ์ดใบนี้ แล้วก็การ์ดใบนี้นะคะทุกคน นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนเดิมหมดเลยเนาะ เป็นใบนี้นะคะ message card ใบนี้ แล้วก็อันนี้ซ้ำกับใบนั้นนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าซ้ำไม่ซ้ำ แต่อันนี้รู้สึกว่าซ้ำ ได้สามใบนี้ค่ะ จำไม่ได้อะ ซ้ำไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย อันนี้บั้มนี้ก็จะได้เป็น3ใบนี้นะคะทุกคน อีกเวอร์ละ2บั้มแล้วกัน ถ้าแบบ ได้3บั้มนี้นะ เอ้ย ได้3ใบนี้ โอ้ย เราจำไม่ได้ว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำ แต่มีความรู้สึกว่ายังไม่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนจะได้เป็นใบแรกนะทุกคน ซ้ำไหมนี่ คนไม่มีดวงก็ไม่ได้โพลอยกับเขาหรอกแต่เรารู้สึกว่าชอบการ์ดใบนี้ ซ้ำใบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งหมดเดี๋ยวเรามาจัดเรียงการ์ดตรงนี้ก่อนนะคะว่าแบบแบ่งพวกแบ่งพรรคก่อนว่าแบบอะไรซ้ำอะไรอย่างนี้เราลองไปเรียงการ์ดดูแล้วกันว่าเราได้การ์ดอะไรมาบ้าง แล้วก็จะแยกสีไว้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดา มีไหมเนี่ย ก็ไม่มีเห็นไหม สุดท้ายแล้ว ตึ๊บ อันนี้การ์ดธรรมดาตึ๊บแล้วก็ตึ๊บทุกคน คิดว่าจะได้การ์ดซ้ำเยอะจริงๆมันก็ไม่ได้ซ้ำนะเนี่ย เอาจริง มันเยอะมาก คือเยอะมากทุกคนจริงๆมันก็ไม่ได้ซ้ำเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวให้ดู อันนี้มันจะมีแบบไอ้พวก วิงวิงแบบเนี้ยก็คือจะเป็นแบบสำหรับรอบพีเท่านั้นนะถ้าไม่ใช่รอบพีก็ไม่น่าจะได้ <laughs> เราก็นึกว่าการซ้ำเยอะเปล่าจ้ะน้องเหมือนกัน อันนี้สำหรับการแกะ14บั้มนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวเราจะเอาการ์ดพิเศษมาให้ดูเนาะสำหรับเว็บ Ktown เท่านั้นซึ่งได้การ์ดพิเศษมาอีกบั้มละ1ใบนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นการ์ดพิเศษของ Ktown อันนี้คือเขาแยกออกมาแล้วซึ่งมันเป็นแค่ ของเว็บใครเว็บมันนะซึ่งเนี่ยได้มาเยอะโม ก็คือจะมีแค่2แบบค่ะก็คือจะเป็นแบบนี้ กับ กับแบบนี้เราคั่นไว้พอดีเราลืม ซึ่งมันก็คล้ายๆการ์ดบั้มไปอีกนะ คนละอย่าง อาจจะคล้ายกันนะ แต่ไม่เหมือนกันนะทุกคน มันเป็นสีนิ้วคนละแบบ ขอบคุณค่ะ ยังไงถ้าชอบให้เรามาแบบพวกรีวิวอัลบั้มหรืออะไรอย่างเงี้ย พอดีก็จะมีพี่คนนึงเขากดอัลบั้มมาให้เราแบบมาขายในร้านอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็สามารถแกะอัลบั้มได้เนาะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าใครสนใจ อัลบั้มหรือร้านค้าของเราอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปักชื่อร้านไว้ใต้ทวิต ใต้ YouTube แล้วกันนะคะ ว่าสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่นี่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพิ่งมาทำใหม่ๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Dive into sour candy pool. You got me like, got me like, got me like. 깊이 잠수. 달콤하게 다가와줘. You get me sour candy chew. 1, 2, 3 and close my.